เค มาวันนี้ มีเข้าใหม่มาคันหนึ่งเพิ่งล้างเสร็จ เอาให้ดูเลย มา มาดูกัน นี่ เครื่องดีเซลสวยๆเลย สวยๆเลยผ้ากันร้อนครบนะ มาสด้าอ่ะเดี๋ยวดูโฉมกันโฉม อ่ารถผ่านไปผ่านมาก็สวยสู้รถคันที่เพิ่งล้างไม่ได้ นี่ คันเนี้ย บี ที ห้าสิบ ปี สองพันสิบสาม ตัวมี Airbag เอ บี เอส นี่ ตัวนี้หายาก ส่วนใหญ่มันจะไม่มี เอ บี เอส รถรุ่นเนี้ยสี่ประตูนะ อ่ะ เนี่ยล้อยาง เต็มๆเลย <coughs> นะ คนรีวิวไอนิดหน่อย ช่วงล่างสวยๆเลย กระจกมีไฟเลี้ยว นี่ โครงสร้างแจ่มๆ นี่ เพจเดิมๆ อ่ะดูไปนี่ โอเค ภายในเลี่ยมๆเนี่ยหนังตึงๆ เป๊ะๆ นี่เบาะเบอะไม่ได้ซ่อมเลยนะ มาอย่างนี้เลยเจ้าของรักษาดี เนี่ยแสนฟโลเดี๋ยวติดเครื่องให้ฟัง แกะซะโลเหล็กหลุดเลย นะเครื่องเสียงมาก่อนเลย แต่ปิดก่อนเดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่อง แสนกว่าโล นะ ภายใน ปึ๊บปึ๊บมาไฟเฟยใช้ได้บังแดดสวยๆเนี่ยยันหลวงพ่อคูณยังอยู่เลย เนี่ยศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์นะ <laughs> เกียร์ธรรมดานะคันนี้เกียร์ธรรมดาหกเกียร์ตัวนี้มันดีอย่างตอนเปลี่ยนเกียร์มันจะมีบอกเลย เราขับไปเกียร์สี่เนี่ยสมมติเราลากเกียร์เกินไปเนี่ยรอบสูงนะไอ้นี่บอกเตือนให้เปลี่ยนเกียร์มันจะมีลูกศรสีเขียวๆเดขึ้นนะเปลี่ยนเกียร์มันจะสั่งให้เปลี่ยนเกียร์ไม่เปลี่ยนเกียร์เดี๋ยวเกียร์มันจะพังง่ายนะ ทีนี้ดู นี่ ห้องโดยสารตอนหลังนะจำแจมจำแจมผ้าหลังคาไม่มีขาด ยางเต็มๆทุกเส้นนี่คัสซีนี่สำคัญหัวใจของรถ คัสซีต้องไม่ผุต้องดำดีสนิทแบบนี้นี่สติ๊กเกอร์ Hi-Racer โรงงานเลยตัวสูงสี่ประตู เนี่ยไฟท้ายสวยๆไม่มีแตก รอยมีรอยมีเล็กน้อยรถมันใช้งานมันต้องมีรอยถูกไหมเนี่ยถลอกเรื่องปกติ เดี๋ยวทำให้ กันชนเลี่ยมๆนะ โลโก้อยู่ครบๆนะ ฝั่งซ้ายเนี่ยจริงๆเนี่ย โซนเนี้ยจะเป็นโซนที่แบบมีรอยเยอะสุดเพราะมันไกลคนขับไงแต่คนนี้เขาขับดีนะ รักษาดีนี่ล้างเฉยๆนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีรอยถลอกของแม็กไลเนอร์เนี่ยเห็นไหมสีไม่ทำเนี่ยให้ดูเลยอ่าเลี่ยมเลี่ยม เลี่ยมเละเลไลถูกใจจริงๆนี่เป็นไง เด็กเพิ่งล้างมาโอเค ร้านเราเก้าห้าออโต้คาร์นะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มๆคันนี้ไม่แพง สามแสนกว่าบาทผ่อนเดือนมัน หกพัน กว่าบาทมั้งสบายๆสี่ปีได้ห้าปีได้ add ไลน์มาเดี๋ยวให้ลูกน้องโทรไปคุยรีวิวให้ดูอีกทีวิดีโอคอลสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าอยากดูผลงานเราก็เก้าห้า Autocar แฟนเพจนะมีถ้าอยากดูรีวิวยาวๆใน Youtube ก็เก้าห้า Autocar Channel ส่วนอยากคุยกับเราเนี่ย ศูนย์ เก้า หก สาม สอง เก้า ห้า สาม เก้า ห้า โค้ชนุรับสายเองเดี๋ยวคันหน้ามาใหม่รีบบอกจ้าไปก่อน